ตำแจ่วบอง กระเทียมหอม อันนี้เฮาเผาไว้แล้วเรียบร้อย มีกระเทียมมีหอม เผา ข่า ตะไคร้ เผาเรียบร้อย ตำกินเอง ตำพริกอะ พริกผงลง พริกผง ตำแจ่วบอง แจ่วบอง ใส่มะขามเปียกจักหน่อย ให้มันส้มนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ แล้วแต่เฮามักเฮาชอบ ชอบเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย ไม่ชอบก็ไม่ใส่ โอ๊ย ไปแล้ว แจ่วบอง ปลาร้าบอง ฉุนขนาดเลย พริกก็ได้ ปลาร้าใส่เป็นโตเลย บ่ได้สับเลย มันโตน้อย ใส่ไปเลย ใส่น้ำตาลนี่จักหน่อยๆ ใส่น้ำตาลนิดนึง แม่แล้วค่ะ แล้วล่ะแจ่วบองค่ะ ปลาร้าบอง เผาข่าเผาตะไคร้เผากระเทียมหอมแดงใส่ ตำใส่ ตะไคร้บ่มีเราก็บ่ใส่ก็ได้ ตำเสร็จแล้ว จ้ำข้าวเหนียวร้อนๆ เห็นบ่ โอ๊ย เห็นฮอดครกตั่ว ตำบ่หลาย